ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรายังมาอยู่ในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติเนาะที่ครูเท่จะเน้นย้ำให้เราได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆมันจะมีอยู่ ห้า ชนิดนะครับ ก็คือในในหัวข้อที่หนึ่งก็คือ ภูเขาแล้วก็ที่สูงเนาะอ่าซึ่งเขามีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติสำคัญก็คือมีสองอย่างก็คือมีพวกแร่แล้วก็มีหิน นะครับแร่ก็เป็นแร่ธาตุที่ทำให้เอ่อต่างๆที่เขาเอามาใช้ในการผลิตผลิตสินค้าหรือทำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็บางอย่างต้องใช้แร่นะครับในการทำเหมืองแร่ก็จะมีการจ้างงานมีผลผลิตจากเหมืองแร่ทำให้เกิดการทำให้เกิดสินค้าและการค้าขายนะครับในตัวแร่ตัวนี้นะครับส่วนหินอย่างที่เราทราบดีก็จะทำมาย่อยนะครับอ่าทำเป็นเหมืองหินย่อยหินทำเป็นหินในการก่อสร้างเนาะทำปูนซีเมนต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวก ในส่วนของพวก แหล่งลำธารนะครับในที่ในทิวเขาเนาะก็จะมีพืชพันธุ์ทางธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้น มีการอาชีพหาของป่าแล้วก็พวกการเพาะปลูกพืชขั้นบันไดเพื่อลด ต่างๆนะครับ ต่อไปก็เป็นที่ลาดเชิงเขาแล้วก็ที่ดอนเนาะก็ส่วนมากก็จะทำอาชีพในการทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับ บริเวณที่ลาดเชิงเขานะครับส่วนมากเลยก็จะเป็นทำการในการทำไร่ นะครับปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับเลี้ยงสัตว์ แล้วก็เป็นที่ราบเนาะที่ราบก็เราทราบดีก็จะเป็นส่วนมากก็จะทำการปลูกข้าวนะครับทำการเพาะปลูกทำสวนธรรมดาธรรมชาตินะครับ ที่ลุ่มก็ส่วนมากทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาใช่ไหม มีบ่อเลี้ยงปลา มีการทำน้ำขังมีการเก็บน้ำนะครับ อ่าแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นสถานท่องที่สถานท่องเที่ยว นะครับ อ่าชายฝั่งทะเลก็เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญเนาะอ่าก็คือมีอาชีพอะไรครับอ่าเป็นอาชีพที่แบบทำให้เกิดอาชีพชาวประมงใช่ไหมมีมีความสำคัญด้านการท่องเที่ยวนะครับ อ่าแล้วก็มีแหล่งน้ำเนาะแหล่งน้ำก็พวกแม่น้ำลำคลองอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นอ่านี่ตัวอย่างของแหล่งน้ำนะครับ อ่าบึงบัวน้อยใช่ไหมทะเลสาบน้ำจืดเนาะ ที่พัทลุงนะครับแล้วก็เขื่อนนะครับ อ่าเขื่อนดันเดือนปราการชนนะครับ อ่าเขื่อนขุนด่านปราการชนใช่ไหมจังหวัดนครนายกเนาะ แล้วก็จะมีป่าไม้นะครับป่าไม้เราก็รู้แล้วทรัพยากรป่าไม้มีพวกพืชพันธุ์ธรรมชาติสัตว์ป่าต้นน้ำลำธารพวกป่าไม้ต่างๆนะครับ อ่านี่เป็นวิถีชีวิตนะครับในของพื้นที่ราบแล้วก็ไฟฝั่งทะเลก็โชคชาวประมงเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้เลยเดี๋ยวเราพบกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ